โอเคครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Plants vs Zombies 2 นะครับ ก็นี่เป็นช่องใหม่นะครับคือช่อง คือเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับ คือผม มันไม่น่ามีใครรู้จักหรอกครับ มันมีอยู่ช่องหนึ่งอะไอช่องเก่าผมชื่อว่า สามซ่าพาลุยอันนั้นผมโดนแฮ็กไปนะครับ อันนี้คือช่องใหม่ผมนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่น Plants vs Zombies นะครับ คือมันไม่มีอะไรทำแล้วนะว่า คือโทรศัพท์อีกเครื่องผมอะก็อยู่มันใช้ไม่ได้แล้ว นี่ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งครับ ผมจะอัดคลิปลงคลิปอะไรก็ช่องนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว จบแล้วเหรอ ผมเคยเล่นแล้วรอบหนึ่งแล้วผมก็ลบทิ้งไปนะ เพราะตอนนั้น ผมยังอันนี้อยู่เลยผมโหลดมาเล่นแก้เบื่อแป๊บนึงแล้วผมก็ลบทิ้งนะ แต่ตอนนี้ผมเบื่อแล้วผมเลยโหลดมาเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นผมอะเล่นจนจบได้เนี่ย ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพราะผมก็ ผมทำตัดต่อไม่เป็นเลยครับ ผมตัดต่อเป็นแบบนิดเดียวนิดเดียวเอง นะครับ คลิปนี้อาจจะแบบ ไม่มีสาระนะครับ เพราะเป็นเกมเล่นแก้เบื่อเฉย เดี๋ยวผมจะข้ามตัดไปตอนที่อยู่ในโลกอียิปต์เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโลกอียิปต์แล้วนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า คือ ข้างบ้านเขาก็เสียงดังกันมากเลยตอนนี้ บอกเลยนะไอ้ตั้งแต่ด่าน นี้ผมคิดว่าง่ายที่สุดก็คือด่านอียิปต์ครับ ด่านอียิปต์ที่สุดผมคิดว่าง่ายที่สุดละ อียิปต์มันไม่ค่อยมีตัว โหดๆนะมัน มีตัวหัวทางหัวกลวยแล้วก็ตัวธรรมดา ตัว ไอ้ฟาโรห์ครับ แล้วก็ ตัวนั่นอะ อะไรอูฐ ตัวอูฐอะไรอะที่มันอยู่กันเป็นฝูงเหมือนควายอะ ตัวโหดมันก็มี ผมว่าตัวโหดก็มีแค่ ตัวฟาโรห์กับไอตัว อูฐนะ อูฐที่มันเอาหินอะไรมาบัง โอ้ผมว่ามีแค่นั้นแหละ กากหมดเลย แล้วก็มียักษ์ แต่ว่ายักษ์นี่เรายังไม่ถึงหรอก ไกลอยู่นะครับ คือวันนี้ผมจะเล่นให้จนจบโลกอียิปต์เลยนะครับ ตอนนี้ก็ง่ายๆนะ อันนี้เขาจัดให้เราแล้วด้วย นี่มีทานตะวันไอ้ทานตะวันนี่คือตัว มันให้เรามาเยอะมาก ช้ามาก เดี๋ยวผมว่านะ ผมมาเล่นสัก จนถึงสักด่านที่5อะไรเงี้ย เดี๋ยวเล่นจนถึงด่านที่5เสร็จแล้วผมก็อาจจะไปเล่นลองไปเล่นกิจดูเพราะ มันมีกิจให้ผมเล่นอยู่นะ ไม่แน่ใจนะว่า5ด่านเนี่ยเล่นประมาณ5ด่านเนี่ยยังไม่แน่ใจนะว่าเล่นกิจได้ยัง แต่ผมว่าน่าจะเล่นได้แล้วนะ อันนี้ก็ใช้ฟรีนะ ตอนแรกมันก็จะให้เราใช้ฟรีครับ ไปไกลๆส้นตึก โอเค อ่ะผมได้แผนที่มาแล้ว เดี๋ยวมันจะให้เราเล่นอีกรอบหรือเปล่านะ นี่ทุกคนก็จะมาอยู่หน้าหลักแล้ว นี่มันจะให้เราเล่นนะครับ มันจะบังคับให้เราเล่นนะ ถ้าเราไม่กดก็เกมก็ไม่ดำเนินนะ โอเค ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะครับ อาร์มก็จะลองแบบให้เราลองใช้ลองนู่นลองนี่นะครับ โอเค มา ตัวที่ผมไม่ชอบที่สุดในโลกอียิปต์มาแล้วครับทุกคน ผมไม่ชอบตัวนี้เป็นอันดับ3เลย มันมาเป็นหมู่อะ แถมมีหินอะไรไม่รู้บังด้วย ตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบ เออว่ะลืม ตัวที่มันถือไฟอะ อะไรวะไอ้ไม้ที่มันเป็นไฟอะ เรียกว่าอะไรไม่รู้ ไอ้ตัวนักผจญภัยอะ ที่มันถือไฟด้วยอะ มีนั่นอีกตัวด้วย โคตร แย่ ตัวโคตรแย่ ตัวอะไรเผาได้หมดอะ โอนัทไม่รอดโดนเผาตายหมดเลยอะ นี่ไง ชิวๆ easy โอเคครับ แล้วก็มาอยู่ในด่านสายพานแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นด่านที่4เฮ้ยทำไมมันกดไม่ได้วะแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ คือเมื่อกี้มันเป็นบั๊กนะมันทำอะไรไม่ได้เลย มันไม่ค้างอะแต่มันกดอะไรไม่ได้อะผมก็เลยรีไปเมื่อกี้นะรีเครื่อง มันเป็นผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง จู่ๆมันก็เป็น โอเคครับ ด่านนี้ก็เป็นด่านหนึ่งนะที่ง่ายมากๆเลยเพราะว่าเป็นด่านสายพานนะ เราไม่ต้องตีตัวตัวมาเยอะมากๆ ตัวมาฟรีหมดเลย เป็นด่านที่ง่ายนะด่านสายพานผมคิดว่านะ โอเค ผมว่านะมันต้องแบบ มีบางด่านแล้วที่ผมต้องไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามัน เวลามันเดี๋ยวมันจะนานนะ ตอนนี้เราเพิ่งมาได้แค่ ด่าน5เองนะ ผมจะถ่ายเป็นบางช่วงนะ ด่านแต่ละด่านจะถ่ายสัก บางช่วงแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เอามันให้เรากดเหรอ ให้อัปเกรดตัวใช่ไหม อะไรวะน่ะ มันให้เราอัปเกรดตัว ผักชี อยากได้ผักชีรุ่นพ่อมากเลย ผมเห็นเขาใช้กันอะ เคยเล่นอยู่นะแต่ ผมอยากเอามาใช้ใหม่ว่ะ อยากเอามาใช้ด่านอียิปต์อะถ้าเอามาใช้ด่านอียิปต์นี่โคตรโกงเลยตัวรุ่นพ่ออะ ด่านอียิปต์เนี่ยมันก็กากอยู่แล้วยิ่งเอาตัวโหดมาใช้อะ โอเค ด่านนี้เหมือนด่านมันเป็นด่านธรรมดาเลย แต่ว่าน่าจะมี ไอตัวใหม่ที่เรา เดี๋ยวมันจะมีตัวไฟมาแล้วครับ ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูอะ น่าจะด่านต่อไปน่าจะมีตัว ไฟมาแล้วนะ ตัวที่มันเป็นไม้ครับ โอเค ทุกคนตัวไฟมาด่านนี้เลยว่ะ ตัวไฟมาด่านนี้เลยไม่เคยมาด่าน5นะ ผมจะไม่มีทางให้ตัวไฟมาใกล้ๆตัวเด็ดขาด มาใกล้ๆปุ๊บนะมัน คือทั้งแขนทั้งขาหนีเลยถ้าตัวไฟมา โอเค ง่ายๆครับด่านที่เหลือก็น่าจะเหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่าด่านต่อไปเป็นด่านบอสนะครับ ต่อจากด่านน้ำแข็งนะ ใช่ไหมหรือไม่ใช่วะหรือด่านกลางวะไม่ได้ดู ไม่น่าใช่อะ น่าจะให้เราใช้ตัวก่อนนะถึงจะไปด่านบอส บอสมาด่านไหนวะดูก่อน นี่ไงด่าน6เลย ด่าน6เลย บอสนี่มาตอนสุดท้ายนะ ด่านสายพานถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นด่านสายพาน มันให้เรามาในร้านค้านะครับ นี่ไงมันจะให้เราซื้อ มา ผมอยากได้ตัวอยากได้ อะไรวะที่มันอัปเกรดพีชูเตอร์เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมอยากอัปเกรดพีชูเตอร์มากกว่า พวกตัวระเบิดตัวผมไม่ค่อยอยากอัปเกรดเลย ยิ่งทันตะวันที่ผมไม่เอาเลย โคตรไร้ประโยชน์ครับ นี่เป็นด่านสายพาน ง่ายครับ เพราะสายพานง่ายเสมอ โอเค เดี๋ยวไปตอนที่บอสมาเลยดีกว่าเพราะด่านแรกๆนี่มันน่าเบื่อนะมันไม่มีตัว โหดมานะมีแต่ตัวกากๆธรรมดามา โอเคครับตอนนี้บอสมาแล้วนะครับ น่าจะไม่ยากนะเพราะผมจะ ถ่วงมันไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะเอาตัวมาถ่วงมันไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวบอสก็กำลังจะตายนะถ้ามันตายเดี๋ยวมันจะโยน ลูกมันมานะ ตายตายตาย ตายแล้วมั้ง มี Pea Shooter ป่ะอยากได้ ไม่มี ไม่มี Pea Shooter พีชูเตอร์ อันไงแต่มัน โอเค นี่ไงทุกคนมีของให้เรารับด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นจุด กด P ก็เหมือนเดิมนะนี่เพิ่งเข้าวันที่8 7 8วันที่7ดิ อันนี้อัปเกรด โอเค วันที่7นะครับ โอเคด่านที่7ก็จบไปได้ด้วยดีนะไม่มีอะไรยาก เป็นด่านเริ่มต้นอยู่ แล้วก็จะได้ของมานะ ผมเพิ่งสังเกตนั้นไอตัว ต้นกล้วยนี่มันเลเวล2แล้วเนี่ย ผมอยากอัปเกรดตัว Pea Shooter มากกว่า โอเค นี่มีกิจให้เราเล่นด้วย มี Pea Shooter ไม่มี หวังอะไรวะเนี่ย อันนี้ผมก็จะมาเล่นด่าน ไม่ดีกว่า นี่ไงทุกคนมันมีระนี่ โอเค อันนี้มันจะไม่บังคับให้เราเล่นด่านอะไรเลยนะ หลังจากนี้ก็เราเล่นเองเลยนะ แต่ก็จะมีบางด่านนะที่มันบังคับให้เรา หรือบางครั้งก็จะบังคับให้เราทำนู่นทำนี่นะ แต่ จะเริ่มน้อยลงแล้วนะ อันนี้สามารถรับรางวัลได้ตอน7โมงโอเค เฮ้ย นี่อ่ะ เฮ้ย Pea Shooter นี่ครับ Pea Shooter มาเล่นด่าน Pea Shooter ไหมวะ โอเค เรียนต่อกัน โอ้ยอะ ผล ทางยังมีอีกยาวไกล ยังเล่นมาได้นิดเดียวเองเลย อันนี้มันก็จะลองให้เราทดสอบดูนะว่า ระหว่างน้ำแข็งกับอันนี้มันเป็นยังไงนะมันแตกต่างกันยังไง มันจะให้เราทดสอบนะครับ นี่ครับเกต ผมก็จะเอา มันไม่ต้องจัดก็ได้ละเราไปได้หมดอะ ว่าอันนี้ไม่จำเป็น ไอตัวกระดูกหมามาเร็ว ตัวกระดูกหมามาแล้ว เดี๋ยวคือระหว่างตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยผมดูช่อง ผมกำลังดูผมดูคลิปเขาผมดูคลิปไปด้วยนะ แป๊บนึงนะผมดูเดี๋ยวผมดูก่อนชื่อช่องอะไร เมาส์อยู่ไหนวะ เอาเมาส์ก่อน ช่องอะไรวะเดี๋ยวก่อน ตัวกระดูกหมา ถ้ากระดูกหมามันมาวางตรงที่ผมกำลังจะ วางพืชมันโคตรเกลียดมันเป็นแบบมันวางกระดูกมั่วเลยอะ แล้วบางครั้งมาวางตรงหน้าวางตรงหน้าเนี่ยหน้าพืชเลย กระดูกหมาแตกไม่แตกด้วย โอเค จบ โอ้ เล่นมา8ด่านล่อไป 20-30 นาที ที่ทุกคนเห็นแค่17 นาทีนี้คือตัดไปบางส่วนนะแต่ถ้าเอาเต็มๆประมาณ20 กว่านาทีนะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ โฆษณาควายควาย มารอบนี้จะมีพืชพิเศษให้เราลองใช้ดูนะผมจะเลือกเป็น ตัวนี้แล้วกัน มีโฆษณาปัญญาอ่อนและผมก็ได้มันมาแล้วนะครับจากการดูโฆษณาปัญญาอ่อนนะครับ มีตัวไฟหมอน้ำแข็งมาด้วย โอเคประมาณนี้ รอบนี้น่าจะง่ายมากเลยเพราะว่ามีตัวพิเศษให้เราใช้นะ กดสปีดก่อนไม่งั้นช้า โอ้โหวันนี้เป็น มันเหมือนตัว Peacekeeper ธรรมดาเลยแค่มันปล่อยไฟฟ้าแล้วก็กระสุนน้อยกว่า แล้วเราก็ได้ตัวใหม่มาตัวนี้จะเอามากำจัดหลุมศพของกระดูกหมานะ โอเคคลิปนี้ผมไปก่อนละ ตอนแรกตั้งใจว่าจะอัดให้มันจนแบบ ไอ้อะไรวะจนจบด่านเลยแต่เป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมมาอัดคลิปใหม่นะ อะไรวะเนี่ย โฆษณาปัญญาอ่อนมาอีกแล้ว